สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลแม็กจะพามาดู 4 ประตูยกสูงรุ่น Z กันนะครับ โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น 29,000 บาท ส่ง 12,400 บาท 84 งวด สนใจทักผมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ